สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ EP นี้จะพาทุกท่านมาดูชิ้นผ่าบอนสีแต่ละกล่องนะครับว่างอกไปได้ขนาดไหนแล้วนะครับใน EP นี้มีหลายกล่องมากนะครับที่จะมา เปิดให้ทุกท่านดูนะครับไป ลุ้นด้วยกันครับว่าบอนสีแต่ละชนิดนั้น จะงอกออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับกล่องแรกนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าคือบอนสีชนิดไหนนะครับ โอ้ อันนี้คือเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนพฤศจิกายนตอนนี้ก็เริ่มมีคนตามหาตับเดือนนะครับตับเดือนที่สวนบอนสีพระทำนะครับก็จะมีเดือน มกราคมกุมภาพันธ์เมษายนพฤษภาคมมิถุนายน แล้วก็มี กันยายนน่าจะเหลืออยู่2ต้น นะครับแล้วก็มีตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคม นะครับเกือบครบนะครับเกือบครบ เดือนกรกฎาคมรู้สึกว่าผ่าไปชุดนั้นแล้ว หายไปหมดเลยนะครับ <laughs> ก็คือปล่อยออกไปหมดเลยไม่ได้เก็บไว้นะครับแต่จริงๆน่าจะมีตัวเก็บไว้แล้วเขายุบไปแล้วยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นหน้าค่าตาเลยว่าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะครับผม สำหรับกล่องนี้จะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ได้เพิ่มออกมาอีกหลายต้นเลยนะครับ อย่างนี้ก็อาจจะไม่แยกนะครับอาจจะลงไป3ต้นเลยใครโชคดีก็ได้ไปนะครับผมส่วนตัวนี้กัดสีแล้วครับผมนี่กัดสีมาตั้งแต่ใบแรกแล้วอย่างเงี้ยนะครับกัดสีแล้ว มีต้นที่ลงกระถางไปก่อนหน้านี้อยู่นะครับแข็งแรงรากเดินดีแล้วนะครับสำหรับเดือน พฤศจิกายนหรือเดือนอื่นๆก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับกล่องต่อไปกล่องนี้ใบนี่โอ้ รู้สึกว่าใบนี่จะ ดันฝากล่องออกมาเลยเนี่ยครับเปิดออกมาปุ๊บก็โอ้โห โอ้เพชรพระอุมาครับผมเพชรพระอุมาอยากจะบอกว่าตอนโตสวยมากนะครับสวยมากๆเป็นบอนหน้าแดงๆกระดูกเข้มๆนะครับสำหรับเพชรพระอุมาใครที่ ยังไม่เคยเห็นลองไปเสิร์ชหาดูก็ได้นะครับบอนสีเพชรพระอุมาจะเป็นบอนใบยาวใบยาวนะครับตอนเด็กจะออกสีเขียวแล้วก็จะพอโตขึ้นนะครับก็จะค่อยๆกัดพื้นใบสีแดงนะครับแล้วก็มีเส้นใบกระดูกใบสี ดำนะครับสีดำเป็นบอนที่สวยงามมากครับผมสำหรับเพชรพระอุมาใครยังไม่มีตามเก็บกันนะครับในกล่องนี้ก็โอ้ได้เป็น10ต้นเลยนะครับเนี่ย1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไอตัวนี้ก็เอาลงได้นะครับแบบนี้เอาลงได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาแล้วรากเขาก็จะได้หาอาหารได้ เยอะขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในกล่องนี้เราก็มีแค่ขุยมะพร้าวนะครับเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าขุยมะพร้าวเนี่ยก็ถือว่า ได้ผลดีมากๆนะครับในการ เพาะชิ้นผ่า นะครับเนี่ยแล้วแต่ละชิ้นก็คือนี่คือความสมบูรณ์ของ หัวบอนสีนะครับก็จะทำให้ชิ้นผ่าแต่ละชิ้นเนี่ยงอกแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับเนี่ยเพชรพระอุมานี่คือสมบูรณ์แบบเลยนะครับ1ปีเต็มเลยนะครับสำหรับเพชรพระอุมา ตอนนี้ทำจำนวนนะครับเนี่ยครับมีลูกแล้ว อนุบาลไว้สัก 1-2 สัปดาห์ก็รากเดินดีฟอร์มดีขึ้นสวยขึ้นแน่นอนนะครับผม เราได้จำนวนเพชรพระอุมามาเพิ่มอีกนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับ เป็นบอนที่ไม่ได้มีจำนวนมากนะครับไม่ได้มีจำนวนมาก กล่องนี้ มาดูกล่องนี้กัน นี่ก็ใบทะลุกระถางเหมือนกัน ครับใบทะลุกระถางเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นต้นอะไร โอ้ มาแล้วครับอ๋อ โอ้โตแล้วครับผมนี่สำหรับใครถามหาปางพระประจำวันเกิดนะครับนี่ครับปางนาคปรกนี่ปางนาคปรกเห็นไหมครับ บอนสีปางพระประจำวันเกิดเนี่ยจะเป็นบอนที่มีแข้งนะครับมีแข้งแล้วก็เป็นบอนกาบด้วยนะครับสำหรับต้นนี้ครับปางนาคปรกนี่เป็นบอน เป็นปางพระประจำวันเกิดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ อยากจะบอกว่าปางนาคปรกเนี่ย สีเขาจะออกสีเข้มๆนะครับเป็นบอน ใบหอกเนาะให้เป็นบอนออกใบหอกนะครับทรงใบก็จะออกใบหอก นะครับผมนี่ครับตัวนี้สีมาแล้วเห็นไหมครับนี่คือความสมบูรณ์ของหัวบอนสี นะครับเมื่อหัวเขาสมบูรณ์นะครับใบแรกออกมาเนี่ยครับ กัดสีมาเลยนะครับเนี่ยสีแดง โตขึ้นเขาจะออกสี ม่วงนะครับม่วงอมน้ำตาลหน่อยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ไม่ใช่แค่หนึ่งตัวนะครับเป็นอีกหนึ่งตับเลยก็ว่าได้นะครับเป็นอีกหนึ่งตับที่ยังมีจำนวนไม่มากนะครับจริงๆของสวนบอนสีพระทำก็มีครบนะครับครบทั้ง7ต้นเลยนะครับแต่ว่าที่ ตอนนี้ที่มีจำนวนนะครับก็เนี่ยครับผมล่าสุดเลยคือปางนาคปรกแล้วก็ที่แยกหน่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับจริงๆตัวชิ้นผ่ายังไม่งอกแต่ว่ามีตัวที่แยกหน่อไว้ก็จะมีปางอุ้มบาทนะครับปางอุ้มบาทปางรำพึงอันนี้มีจำนวนนะครับปางอุ้มบาทปางรำพึงนี่มีจำนวนใครเกิดวันไหนมี ปางพระประจำวันเกิดวันอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับอย่างนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ปางนาคปก นะครับผมปางรำพึงวันศุกร์นะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับผมเนี่ยได้จำนวนมาอีกเป็น10ต้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต้นถัดมากันว่าจะเป็นบอนสีชนิดไหนนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับโอ้ เดี๋ยวหันป้ายอีกทางหนึ่ง อ๋อนี่มี2ป้ายเลย น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า รู้สึกว่าชิ้นตัวนี้เขาจะฝ่อละ นะครับฝ่อละ น่าจะเป็น 1 2 3 4 4 ชิ้นสุดท้ายสำหรับเทพนรินทร์ เทพนรินทร์เป็นบอนของปี 66 นะครับ เป็นบอนใหม่ปี 66 บอนกาบมีแข้งเห็นไหมครับนี่ ตอนนี้เทพนรินทร์ลงกระถาง4นิ้วไว้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ เทพนรินทร์ จะค้นหาดูในช่อง YouTube บอนสีพระทำก็ได้นะครับ ลงอัปเดตเทพนรินทร์ไว้เยอะอยู่นะครับ ลองไปดูหน้าค่าตาเขาได้เลยนะครับ ว่าบอนสีเทพนรินทร์หน้าตาเป็นอย่างไร หรืออยากจะไปดูที่ Facebook ก็ได้นะครับ อัปเดตภาพให้ดูตลอดนะครับ ว่าบอนสีเทพนรินทร์นั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็มี ผสมจากพ่อแม่อะไรก็ลงไว้ให้หมดเลยนะครับ อยู่ใน Facebook บอนสีพระทำ แอด Facebook เข้าไปได้นะครับผม อันนี้ 4 ต้นสุดท้ายในกล่องนี้นะครับสำหรับชุดนี้ถือว่าหมดนะครับ เทพนรินทร์ใครสนใจสอบถามมาได้ครับ ชุดก่อนหน้านี้แข็งแรงแล้วกัดสีแล้วสวยงามนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลย นะครับสำหรับต้นนี้โอ้การยาวมาก การยาวมากๆสำหรับกล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูโอ้ท้าวหิรัญพนาศูนย์ โอ้อันนี้เริ่มกัดสีขาวแล้ว เดี๋ยวลงกระถาง4นิ้วเจอแดดอีกหน่อยก็กัดสีแดงนะครับเนี่ย โอ้การยาวเลยไม่ได้เปิดนานนะครับ ไม่ได้เปิดนานสำหรับท้าวหิรัญพนาศูนย์ครับต้นนี้ โอเคเราไปดูต้นถัดไปกันเลย อู้ต้นนี้ทำไมสีหวานๆมีเม็ดด้วยนะครับ อันนี้เห็นทะลุกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเป็นบอนสีชนิดไหนนะครับ แต่ดูแล้ว เม็ดน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวเปิดดู โอ้คุ้งวิมาน โห ตอนเด็กน่ารักมากเลยนะครับ คุ้งวิมานดู <laughs> เป็นบอนใบกลมๆนะครับ เนี่ยบอนใบกลมๆเห็นไหมครับ ใบกลมๆมินิมินิมีเม็ดน่ารักมากนะครับ น่ารักมาก คุ้งวิมานนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะครับ ในโทนสีที่คล้ายๆคุ้งวิมานก็จะมีงามวงวานนะครับ งามวงวานคุ้งวิมาน นะครับ ผมที่คล้ายๆกัน นะครับอู้สวยงามมากโอ้เราได้มาอีกแบบ คือเป็นดูใบนี้เนี่ยใบเล็กๆเห็นไหมครับเขาจะมีเม็ดแดงๆคือมันเป็นเสน่ห์ คุ้งวิมานเนี่ยเป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ คืออันนี้ดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าผ่าได้หลายต้น ใครยังไม่มีนะครับ ตามเก็บกันเลยเนี่ย หรือจะรอชุดนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมีหลายต้นเลย นะครับ ทางนี้คือถ้าได้ชอบต้นไหนแล้วจะขยายไว้เยอะๆเลยนะครับ อย่างอันนี้เป็นชุดแรกนะครับ คือเลี้ยงบอนสีคุ้งวิมานมาก็เป็นครบปีแล้วนะครับ ครบปีแล้วเพิ่งจะได้ผ่าทำจำนวนครั้งแรกนะครับผม เพิ่งจะได้ผ่าทำจำนวนครั้งแรก ก่อนหน้านี้ก็มีแค่แยกหน่อเขาเฉยๆนะครับ ตอนนั้นแค่ ทำเป็นแบบแยกหน่อไม่ได้มาขยายขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ผ่าขยายทำจำนวนเพิ่มขึ้น เพราะว่า คือตัวไหนเนี่ยที่เราเห็นว่ามัน สีมันโอเคแล้วฟอร์มมันใช้ได้เนี่ยเราก็อยากจะทำจำนวนไว้เยอะๆนะครับคือลักษณะของเขามันชวนมองนะครับบอนสีต้นไหนเห็นแล้วสะดุดตาเห็นแล้วชอบเนี่ยขยายไว้เยอะๆนะครับใครยังไม่มีก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็จะขยายไว้เยอะๆเหมือนกัน นะครับสำหรับคุ้งวิมานเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมนะครับน่าเก็บสะสมสวยงามมากได้หลายต้นเลยดีใจนะครับดีใจที่ผ่าออกมาแล้วรู้สึกว่า 90% เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย แล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่งอกนะครับแล้วก็รออีกหน่อยแต่ว่านี่ก็ 90% แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการ ผ่าทำจำนวน นะครับผม บอกเลยว่าคุ้งวิมานเนี่ย น่าเก็บนะครับใครยังไม่มีรีบเก็บเลยนะครับชอบมากนะครับเป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆนะครับ เราก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูวันละเล็กวันละน้อยนะครับผมค่อยๆดูไปเนาะสำหรับใครที่เข้ามาติดตาม YouTube ช่องบอนสีพระทำนะครับยังไม่ได้ กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเวลาทางช่องบอนสีพระทำอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้เด้งแจ้งเตือนแล้วก็จะได้เข้ามารับชมก่อนใครเลยนะครับสวยงามมากเผื่อเรามีบอนสีต้นไหนๆที่เรายังไม่มีหรือว่ามีแล้วแต่ว่าเนี่ยอยากจะสะสมเพิ่มเติมยังไม่ ยังอยากจะได้เพิ่มอีกนะครับเพราะว่าบอนสีถ้าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นฟอร์มกอเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น มีแล้วแต่ว่าอาจจะยังน้อยไปก็สะสมเพิ่มขึ้นอีกครับผมให้เป็นแบบสีสันนะครับเป็นสีสันในธรรมชาตินะครับผมเนี่ยอย่างต้นนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ได้สบายด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นบอนออกโทนสาย dark ๆหน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้หรือว่าจะโทรนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0808088684 หรือจะแอด Facebook ไปดูความเคลื่อนไหวใน Facebook นะครับตอนนี้ก็ลงภาพบอนสีแบบ กระหน่ำเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้บอนสีสวยๆเยอะมากนะครับก็เราก็ไม่อยากเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับก็เอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันแอด Facebook บอนสีพระทำเข้าไปชมบอนสีไปดูไซส์ใหญ่ๆหรือว่า สนใจต้นไหนก็ทักเข้าไปที่ Facebook บอนสีพระทำได้นะครับสำหรับ EP นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร